เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย Can you guys smell it? อ mm ืม hmm. I อแก๊สท c a แหอมหอมค่ะเรียบร้อยยินกันเลยแบบนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุูสุขคนพบพบกันอีกแล้วค่ะกำนวนสวีวิธีอสานใกล้บ้านค่ะ Hello everyone welcome to the way of isan life by me นวลชวิค่ะมื้อนิสิภามาเฮ็ดแกงน่อไม้ค่ะแกงน่อไม้ใส่บื Today I am I am going to make the bamboo soup lemongrass ค่ะเลมอนกราสอ่าตะไคร้ค่ะเปลี่ยนกาลินค่ะ ขอบค่ะีอาจรงๆาจรส่นีส่ิ่งสิ่งสิ่ส ตีกีไรซสก์ในน้บอทุอบบคัปปวอาลนำยานางค่ะเอยยานางลิฟค่ะสองกระปองค่ะจะลงไป ยานางลิฟเอ็กซ์ทรัทูแคนน้ำเดือดแล้วค่ะจิงบอยลิงวีแอดซัมม์ชิลลี่กระเทียชลัรมตนรสเมโบชูเนมโบชูถาน้ำใหม่ค่ะน้ใสรดไปเลย กระบาชิสควอดค่ะแบบ้ค่ะสควอดกระบาชน้ e เชื่อว่ากระีกระบะชสควาดบบอค่ะบอไปเฮทุโนค่ะ Bu diem mushroom kan, Bu diem mushroom. Kau kah, kau. White mushroom. Kayu um, chili. Got some seasoning. This is a chicken flavor, two tablespoons. And this is my favorite sort uh, fermented pizza. Fermented pizza. Uh, 4 tablespoons ในไมค์คีชเชนได้โยสสลัดน้ำฟิชอับพมันเทปฟิชซอสก็จะไม่ฟิลเนื้อฟิชซอส4 tablespoons ปลาปลาคาร์นิบลา sticky rice ค่ะ sticky rice it's you like like um, cornstarch? Yes, like, like cornstarch. This is the last one. Two time, last one. Lemon basil. Lemon basil. Ka. Green onion. Green onion. Ha. Green onion. ตักใส่กะละมังกันเลย this mm hmm. not a bowl g u t s i s a mixing bowl <laughs> กินเป็นกะละมังค่ะ